สวัสดีครับ อยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับ สรุปข่าวเช้าลิเวอร์พูลกันครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายนนะครับ วันหยุดของใครหลายๆคนก็มาอัปเดตข่าวสารกันหน่อยว่าวันนี้ลิเวอร์พูลหลังจากที่ชนะไปในเกมที่สุดมันกับเซาแธมป์ตันมีข่าวอะไรบ้าง แล้วก็มีอัปเดต ซื้อขายด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตไปพร้อมๆกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยบอกก่อนแล้วเดี๋ยวผมไป ที่งานจับมือ บี เอ็น เค วันวันนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่า ใครไปเจอกันที่นู่นก็ทักทายกันได้นะครับ นะก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากสนุกตื่นเต้นนะครับ ก็คลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอได้เลยนะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้มาร่วมสนุกกันได้นะครับ อ่ะ เริ่มเลยนะครับ ข่าววันนี้แน่นเหมือนกันนะครับ ไปกันที่ตลาดก่อนแล้วกัน มันมีหลายข่าว แล้วก็จะไปกันแบบเร็วๆเลยสรุปสรุปใจความนะครับ บาร์เซโลนา ก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกไปว่าสปอร์ตเองก็รายงานแล้วว่าว่าใกล้จะได้ตัวเต็มทีแล้ว แล้วก็เมื่อสักสองวันที่แล้วสปอร์ตเพิ่งบอกว่า กับมัตไทเดอริกเนี่ย ซึ่งเรามันก็เป็นเป้าหมายของเรา แต่ว่าดูแล้วน่าจะวืดแล้วแน่นอน เพราะว่า น่าจะตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่รอให้ศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกผ่านไปก่อน ให้อาแจกเล่น กับยูเวนตุสไปก่อน แต่ว่าเบื้องหลังคือตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว ระหว่างบาร์เซโลนากับมัตไทเดอริกนะครับ ดังนั้นก็ทำใจไว้ แล้วก็ส่วนหนึ่งนักข่าวนะครับไปถามโจเซฟมาเรียบาโตเมลนะครับ ซึ่งเป็นประธานสโมสรของบาร์เซโลนาว่ายังไงข่าวกับเดอริก ซึ่ง เดแกก็พูดแบบอ้อมๆ แกไม่ได้ปฏิเสธกับข่าวที่ว่าตกลงเบื้องหลังตกลงกันได้หมดแล้ว แกไม่ได้ปฏิเสธ แกบอกว่านี่ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดถึงเดอริกนะ แน่นอนนี่เป็นนักเตะที่แบบดีที่สุดคนหนึ่งสำหรับในตำแหน่งเนี้ยสำหรับดาวรุ่งในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกมาแต่เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ต้องพูดถึงนะ พูดแบบเชิงอ้อมๆปฏิเสธอ้อมๆแต่ คือไม่ได้ปฏิเสธตรงๆแต่พูดอ้อมๆว่าเอ้ยยังยังไม่อยากพูดตอนนี้แสดงว่าเบื้องหลังเนี่ยน่าจะชัวร์แล้วนะครับก็ใครที่ชื่นชอบเดอริกก็ผมบอกได้เลยนะครับว่าทำใจไว้เลยนะครับ ไม่น่าพลาดที่จะเป็นนักเตะคนใหม่ของบาร์เซโลนานะครับ อีกคนหนึ่งที่ เราอาจจะต้องแห้ว กินแห้วกระป๋องนั่นก็คือคารัมฮัตซันโอดอยนะครับถามว่าทำไมเอเดนอาซาครับเมื่อวานนี้ มามาก้ากับสื่อดังของสเปนแล้วก็เป็นสื่อที่อิงทางฝั่งเรอัลมาดริดรายงานแบบ มั่นใจสุดๆเลยนะครับรายงานแบบเหมือนมั่นใจในแหล่งข่าวมากว่า เรอัลมาดริด ใกล้ที่จะตกลงคว้าตัวแล้วก็ตกลงหาข้อตกลงร่วมกันกับ อาซาได้แล้วอ่ะจะคว้าอาซาได้แล้วอ่ะภายใน coming day coming days คือไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ย ถ้าเป็นตามที่มาก้าบอกจริงก็คืออีกไม่กี่วันข้างหน้า พวกเขาจะได้อาซาใช่ไหมครับ มันหมายความว่ายังไงกับโอดอย โอดอยที่สัญญาเหลือปีเดียวเช่นกัน อาจจะ ได้รับการการันตีเลยก็ได้ว่าเฮ้ยโอดอยคุณอยู่คุณได้เป็นตัวจริง แทนอาซาเลย เซ็นสัญญาไหม เซ็นรีบเซ็นสัญญาเหลือปีเดียวนะ มันอาจจะเป็นเคสนี้เกิดขึ้นซึ่งสื่อเขาก็ เชื่อว่าเป็นไปได้แล้วก็ลิเวอร์พูลอาจจะมีแนวโน้มที่อาจจะ ยากแล้วล่ะที่จะไปเซ็นโอดอยเพราะว่าเชลซีเขาจะมีข้อต่อรองแล้วว่าอาซาไปเนี่ยเขาจะให้โอดอยลงเล่นเป็นตัวจริงได้แล้วโอดอยเขาเป็นเด็กปั้นของเชลซีด้วยเขาก็ต้องมีความผูกพันกับเชลซีมากกว่าและถ้าได้ลงเล่นกับเชลซีเป็นตัวจริงผมว่า มีความเป็นไปได้สูงแหละที่สุดท้ายโอดอยอาจจะเปลี่ยนใจอยู่กับเชลซีต่อสัญญาอยู่กับเชลซีแล้วก็เป็นตัวจริงกับเชลซีต่อไปในอนาคตนะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะวืดนะอาจจะอันนี้แต่ก็มารอลุ้นดูในซัมเมอร์มันอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับถ้าแบบเจอร์เก้นคล็อปจริงจังสักอย่างไม่แน่หรอกโอดอยมันอาจจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรใจอ่อนอ่อนอ่อนไหวก็ได้นะครับ มากันที่ข่าวใน Daily Mail บ้าง Daily Mail บอกว่า หวือหวาแล้วนะครับ Daily Mail ตีหัวข่าวนี้ก็คือซีดานเล็งที่จะขายพวกนักเตะในทีมอย่างเช่นแกเรตเบลโทนี่โคสแล้วก็อิสโก้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ เขาบอกนะเพราะว่าไม่อยากที่จะให้คืออยากจะเปลี่ยนถ่ายทีมอะไม่อยากจะให้ซีดานกลายเป็นทีมเอ้ยไม่อยากจะให้เรอัลมาดริดกลายเป็นทีมที่แย่ที่สุด ในฤดูกาลถัดไปคือแบบอยากจะถ่ายทีมใครที่มันไม่ไหวก็เอาออกอะไรเงี้ยนะครับก็นู่นนี่นั่นเนื้อข่าวเนี่ยโอ้โหยาวเป็น เหยียดเลยครับเนี่ย นะครับแต่ว่า ก็อยากให้ฟังหูไว้หูคือ Daily Mail เนี่ย บางทีก็แม่นนะครับอย่างเช่นข่าวตอนของก่อนที่ ก่อนที่โซชาจะเซ็นสัญญาถาวรอ่ะกับกับแมนยูไนเต็ดอ่ะ Daily Mail เนี่ยมันย้ำประมาณสองรอบภายในสัปดาห์นั้นว่าเซ็นใกล้แล้วใกล้แล้วมันมันเขียนเงี้ยประมาณ ภายในสามวันมันเขียนสองครั้งอ่ะ แล้วก็พอวันถัดมาเซ็นจริงๆแมนยูไนเต็ดเซ็น โซชาแบบว่าสัญญาระยะยาวคุมถาวร คือแม่นๆก็มีแต่ข่าวเนี้ยผมไม่อยากให้เราไปเชื่อ Daily Mail เพราะว่า นี่ครับ มาก้าในรายงานแบบสวนกับ Daily Mail แล้วลองเลือกเอาแล้วกันว่าถ้าเป็นข่าวมาดริดคุณจะเชื่อ Daily Mail หรือเชื่อมาก้าเขาบอกว่าอิสโก้เนี่ยก็คือที่ผมต้องรายงานข่าวนี้เพราะว่าหลายๆคนชอบอิสโก้ถูกไหมครับ อิสโก้อยากอยู่เรอัลมาดริดต่อแค่นี้ก็สวนเดลิเมลซะหงายทิ่มเลยนะครับเอาแค่นี้แหละผมแค่อ่ะเอาประโยคสั้นๆอ่ะทิ้งท้ายเลย ในซัมเมอร์นี้อิสโก้จะไม่พิจารณาเรื่องการย้ายออกจากเรอัลมาดริดอย่างแน่นอน อันนี้ต้องเอาสรุปสั้นๆให้แล้วกันจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อนะครับ โอเคสำหรับอิสโก้นะนี่ก็น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลแห้วอีกคนหนึ่งอีกอันหนึ่งที่มีข่าวเมื่อวันศุกร์หวือหวามากนะครับสื่อในประเทศบราซิลอย่าง ยู โอ แอล Esporte นะครับบอกว่าเอเย่นของ ริชาร์ลิซอนเนี่ยเข้าไปในบ้านเจอร์เก้นคล็อปไม่รู้ว่าเข้าไปทำอะไรแต่เดาว่าน่าจะเข้าไปคุยเรื่องซื้อขายแน่นอนนะครับซึ่งพอผ่านมาในวันพฤหัสอ่าวันวันศุกร์ใช่ไหมข่าวเนี้ย พอมาวัน อ่า วันไหนวะที่ลิเวอร์พูลเตะ เออก็วัน เดี๋ยวนะขอไปเอาใหม่เรียบเรียงไทม์ไลน์ใหม่วันพฤหัสข่าวเนี้ยมันมาวันพฤหัส แล้ววันศุกร์อะ ทางริชาร์ลิซอนเองก็โพสต์ภาพใน Twitter ว่าปฏิเสธไปแล้วปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วว่า ผมยังรักยังมีความสุขดีกับเอเวอร์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ปฏิเสธแล้วว่า ไม่จริงลิเวอร์พูลจะไม่เซ็นสัญญาที่นักเตะจากทีมคู่แข่งอย่างริชาร์ลิซอนแน่นอนสองแล้วนะสามเป็นเอเย่นเขาออกมาพูดเองแล้วว่า เอ๊ะเข้าไปในบ้านจริงหรือเปล่าครับ ไอสื่อบราซิลมันโกหกหรือเปล่าเรื่องที่เข้ามาในบ้าน ไม่ได้โกหกครับ ไอเอเย่นของริชาร์ลิซอนเนี่ยเข้าไปในบ้านเจอร์เก้นคล็อปจริงๆเข้าไปคุยกับเจอร์เก้นคล็อปจริงๆแต่เอเย่นยืนยันว่าผมไม่ได้เข้าไปคุยกับเจอร์เก้นคล็อปเรื่องของริชาร์ลิซอน เออคือผมเนี่ย เป็นเอเย่นของโนอา เวชชุป ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยผมไม่ค่อยเสียเรื่องการอ่านชื่อนักเตะเยอรมันนะผมเป็นเอเย่นของโนอาเวชชุป ซึ่งเป็นผู้เล่นของไฟบวกนะแล้วก็เป็น นักเตะเยอรมันทีมชุด ยู ยี่สิบ ด้วย ซึ่ง ไอ้เวชชุปเนี่ย พ่อของไอ้โนอาเวชชุปเนี่ยก็คือมาโกเวชชุปซึ่งมาโกเวชชุปคือเพื่อนสนิทที่เล่นกับเจอร์เก้นคล็อปมาตอนที่เป็นนักเตะเลยนะครับเรื่องของเรื่อง ก็เข้าไปคุยกันแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปก็เหมือนเรียกเข้าไปคุยแหละคงรู้จักแล้วก็รู้ดีว่าอันนี้เป็นเป็นเอเย่นของลูกชายก็ถามถามสารทุกข์สุขดิบนู่นนี่นั่นถามเราเอ้ยพ่อเขาเป็นยังไงบ้างนะ เข้าไปคุยกันกับมาโคคือพูดถึงมาโคคือพ่อของไอ้นักเตะคนตะเกียนะครับ ไม่ได้คุยเรื่องริชาร์ลิซอนเขาย้ำนะครับ ดังนั้นพอรวบรวมทั้งสามอันริชาร์ลิซอนปฏิเสธแล้วลิเวอร์พูลเอ็กโคปฏิเสธแล้วเอเย่นก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าเข้าไปคุย เรื่องไม่ได้เกี่ยวกับริชาร์ลิซอนก็น่าทุกอย่างน่าจะเคลียร์โปร่งใส มาที่เรื่องราวของนาบิลเฟคีนะครับ แน่นอนว่าช่วงนี้กลับมาเป็นข่าวอีกแล้วนะครับหลังจากมีข่าวว่านักเตะเนี่ยพร้อมจะย้าย ในซัมเมอร์นี้จะย้ายมาเราหรือเปล่าหรือจะย้ายไปทีมอื่นไม่มีใครตอบได้ซัมเมอร์เดี๋ยวมามาลุ้นกัน แต่ว่า แน่นอนว่าเรื่องราวของซัมเมอร์ที่ผ่านมาเรื่องราวที่ดีลมันล่มไป นะครับมันมีเรื่องของหัวเข่าอะไรเนี่ยหัวเข่าประวัติการบาดเจ็บของหัวเข่าแล้วทำให้ลิเวอร์พูลเลิกล้มดีลไปอันนี้คือสิ่งที่เราทราบแต่อ่ะมามาฟังเอเย่นเขาพูดบ้างแล้วกันเอเย่นล่าสุดเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับเลกิป นะ ว่า ทำไมดีลมันถึงล่มแบบออกมาพูดถึงเขาบอกว่า คือ มันก็มีเรื่องราวหลายๆเรื่องนะที่ทำให้เฟคีเขาบอกอย่างนี้นะไม่ได้ย้ายมาลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว หนึ่งเลยเรื่องหัวเข่าเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของของการที่ทำให้ดีลล่มจริง ยอมรับเลยว่าไอ้เรื่องหัวเข่าไม่ดีเนี่ย จริง แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่เหตุผลเดียวมันมีเหตุผลอื่นด้วยแต่เขาไม่ขอบอกไม่ขอพูดแล้วกัน เขาบอกว่า เฟคีเนี่ยตอนนั้นน่ะผ่านการตรวจร่างกายหมดแล้ว ถ่ายรูปหมดแล้ว ใส่เสื้อลิเวอร์พูลแล้ว สัมภาษณ์รอที่จะลงเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแล้วในตอนซัมเมอร์ที่แล้วแต่ พอดีลมันล่มทำให้ทุกอย่างไม่ไม่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ เอเย่นเขาพูดออกมานะครับ นะชองปีแอร์อะไรบานๆสักอย่างเนี่ยแหละนะครับ เบิร์นหรือบานเนี่ยแหละนะครับผมจำ การอ่านออกเสียงแบบฝรั่งเศสแบบไม่ได้ชัดเจนแต่เอาเป็นว่าเอเย่นของเฟคีออกมาพูดเรื่องนี้นะครับก็รอรอดูแล้วกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมในซัมเมอร์นี้นะครับ แต่ผมยังค่อนข้างเชื่อมั่นว่า คือมันเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะกลับไปเซ็นก็ได้เพราะว่านักเตะมีท่าทีที่จะไม่ต่อสัญญากับสโมสรชัดเจนเลยแล้วสัญญาจะเหลือปีเดียวดังนั้นถ้าไปเซ็นอีกครั้งหนึ่งค่าตัวจะไม่แพงเหมือนเหมือนตอนแรกที่ห้าสิบกว่าล้านแล้วอาจจะเหลือสามสิบล้าน มันราคาสมเหตุสมผลลิเวอร์พูลอาจจะกลับไปเอาก็ได้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเคยได้แหล่งข่าวมาเหมือนกันว่าแหล่งข่าวจากในอังกฤษที่น่าเชื่อถือ ที่ผมติดตามข่าวสารจากเว็บไซต์เนี่ย โดมินิกคิงส์ของเว็บไซต์ Daily Daily Mail ซึ่งคนนี้เป็นสายลิเวอร์พูลเขาบอกว่าลิเวอร์พูลไม่ได้สนใจเฟคีแล้วหันหันหันหน้าไปหาเป้าหมายคนอื่นแล้วอันนี้ก็ฟังแล้วก็ชั่งน้ำหนักไว้แล้วก็รอดูในซัมเมอร์แล้วกันนะครับ อ่าทีนี้มาดูกันที่ข่าวแบบขำๆบ้างนะครับคือข่าวนี้มาจากอิตาลีนะครับคอริเอเล่เดโรสปอร์ตนะครับบอกว่ามิลานเนี่ยกำลังเล็งหาตัวแทนของกาตูโซนะอยากจะได้กุนซือใหม่ที่เก่งกว่ากาตูโซ เป้าหมายแรกคือโปเชติโน่ครับอยากได้โปเชติโน่มาคุมครับเพราะว่าโปเชติโน่เนี่ยเป็นคนที่มีพื้นเพบรรพบุรุษบรรพบุรุษเนี่ยเกิดในแคว้นเวเร ปีเอมอนเต้นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือไม่นะครับ นั่นแหละก่อนที่จะย้ายออกไปอยู่ในอาร์เจนตินาคือมีบรรพบุรุษเป็น อยู่ในอาร์เจนมาก่อนนะครับเอาง่ายๆ เล็งไว้เป็นเป้าหมายอันดับแรกแต่คำถามว่าข่าวนี้มันเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลอ่ะ จริงๆมันก็แทบจะไม่เกี่ยวแต่มันมาเกี่ยวตรงนี้ครับเขามาใส่ชื่อว่าอีกคนหนึ่งที่มิลานเล็งไว้เอซีมิลานเล็งไว้คือเจอเก้นคล็อปครับ คือเป้าหมายแรกอะคือโปเชติโน่อยากได้ แต่เป้าหมายสองเจอเก้นคล็อปครับ อ๋อตามนั้นครับ เขาบอกว่าอีวานกายซิดิตเนี่ยซึ่งเป็นน่าจะเป็นพวกผู้บริหารคนปัจจุบันเนี่ยกับอีเลียสเนี่ย อีเลียสเนี่ยอยากได้ โปเชติโน่ถ้าไม่ได้โปเชติโน่ก็จะเอาเจอร์เก้นคล็อป อย่านะครับปล่อยเจอร์เก้นคล็อปให้พวกเราใช้งานหน่อยนะครับ นะ อ่ะมาที่ข่าวอื่นๆที่ไม่ใช่ซื้อขายบ้างเมื่อวานนี้เนี่ย โอ้โหเป็นเกมที่ โชว์สปิริตให้เห็นเลยและผมว่าแค่ประโยคสั้นๆประโยคนี้พร้อมกับภาพนี้ ตอบได้ชัดเจนเลย เจอร์เก้นคล็อปเอาเอาแค่ประโยคเดียวเลยนะ หลังจบเกมผมบอกกับเด็กๆว่าพวกเขาอะ แม่งคือ กลุ่มนักเตะที่มี mentality เป็น monster อะ คือแบบ mentality คือสภาพจิตใจ คือไอ้การพลิกล็อกกลับมามันต้องมีสปิริตและมีสภาพจิตใจที่ ที่คุณต้องมี winning mentality อะนะครับจิตใจแห่งการที่จะ อยากจะชนะนะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นเหมือน monster เลยพวกเองทุกคนน่ะ ประมาณว่า bunch of men พวกเองทุกคนอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ชมนักเตะคนเดียวนะชมทั้งทีมอ่ะแบบผมจะบอกนักเตะทุกคนว่าพวกเองคือ มีจิตใจอย่างกับพวก monster อ่ะคือแบบ ถึงได้กลับมาได้แล้วมันเหลือเชื่อเหลือเกินแล้วเมื่อวานเนี้ยใครที่ดูเกมผมว่าก็ต้องประทับใจสำหรับเกมเมื่อวานนี้นะเอาแค่เกมเดียวเลยแบบเราได้เห็นได้หลายสิ่งหลายอย่างเห็นการแก้เกมเห็นสปิริตของทีม ว่าเขารวมกันเป็นก้อนเดียวกันขนาดไหนคือ โอเคเรื่องของฝีเท้าเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรมันก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องการรวมกันเป็นก้อนเดียวเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ ผมว่ามันเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถมีหลายๆครั้งที่พลิกกลับมาชนะได้พลิกกลับมาชนะได้ในฤดูกาลเนี่ย เพราะว่าไอ้เรื่องการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนี่แหละ อ่ะเจนคล็อปเมื่อวานเนี้ยก็ให้สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นไปแล้วว่าเปลี่ยนทำไมเขาถึงเปลี่ยนเจมส์มิลเนอร์กับเปลี่ยนเฮนเดอร์สันลงมาก็เพราะว่าเขาอยากจะให้คนที่มีแรงจูงใจ ในการลงสนามเนี่ย อ่าและคนที่สามารถสร้างแรงจูงใจหรือลงมาปลุกเพื่อนได้เนี่ยลงมาก็คือเอาเฮนเดอร์สันกับ อ่ามิลเนอร์ลงมานะครับ ซึ่งผมก็เขียนไว้ใน เพจผมแล้วเมื่อวานนี้นะครับจริงๆผมเขียนไว้แล้วนะ เอ่อ เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าอันนี้มีบทสัมภาษณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์ถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ คือ ไอตัวเมื่อวานเนี้ยเดี๋ยวผมหาก่อน นะมาอ่านกันได้ผมผมแปลไว้ใน เผื่อใครยังไม่ได้อ่านนะแต่เชื่อว่าหลายๆคนคงอ่านแล้วมาอ่านกันได้ใน ในเพจโคตรแอคทันข่าวลิเวอร์พูลนะครับคือเขียนมาแล้วคล็อปก็บอกเหตุผลด้วยว่าเปลี่ยนลงมาเพราะอะไรอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะ ทีนี้อีกเรื่องนึงอันนี้เขาพูดถึงเฮนเดอร์สันล้วนๆแหละนะครับว่า งานที่เฮนเดอร์สันกำลังทำอยู่ตอนเนี้ย คืองานที่ยากที่สุดในรอบห้าร้อยปีของวงการฟุตบอล มันเป็นการเปรียบเทียบนะครับ ไอ้คำว่า ห้าร้อย years เนี่ย มันไม่ได้แปลตรงขนาดนั้นว่า โอ้โห ไอ้เฮนเดอร์สันงานที่มันทำอยู่อะยากที่สุดในรอบ ห้าร้อย ปี มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะครับ เพราะว่าสโมสรน่ะเพิ่งก่อตั้งมาร้อยกว่าปีเองถูกไหมครับ ห้าร้อย ปีมันก็ดูจะเวอร์ไป แต่เป็นการเปรียบเปย เดี๋ยวมาดูเหตุผลกันทำไมเจนเขาเปรียบเปยอย่างนี้ คริสบัตคอมคนที่เขียนข่าวนี้นะครับ เขาก็ยกตัวอย่างยกถึงความสำคัญว่าจริงๆอ่ะเฮนเดอร์สันเขาสำคัญมาตั้งแต่ตอนอยู่กับแบรนดอน โรเจอร์แล้วนะครับ ปีที่เราพลาดแชมป์พ่ายเชลซีอ่ะ ถ้าทุกคนจำกันได้นะครับ โรเจอร์มักจะพูดเสมอเลยว่า พูดพูดไว้เมื่อซัมเมอร์ก่อน เขาบอกเขาเสียดายมากในเกมที่ตัดสินกับเชลซีอ่ะ ที่แบบไปแพ้พลาดแพ้เชลซีอ่ะ ก่อนเกมนัดนั้นน่ะ เฮนเดอร์สันไปโดนใบแดงไล่ออกจากสนามก่อนเกมนัดนั้นนะ ทำให้เกมกับเชลซีอ่ะโดนโทษแบนและลงเล่นไม่ได้ แล้วแบรนดอน โรเจอร์เขาก็บอกว่ามันคือเหตุผลสำคัญเลย เพราะว่า อ่า physical ในแง่ของ physical ก็คือร่างกายอ่ะ ประโยชน์ร่างกายของเฮนเดอร์สันอ่ะ มันคือสิ่งที่ขาดหายไปเนี่ย his physical inf- อ่า influence เนี่ย แบบอิทธิพลเรื่องของร่างกาย แล้วก็การ pressing ที่ที่เฮนเดอร์สันทำได้ มันหายไปในเกมนั้น แล้วมันก็ขาดไป แล้วก็ลิเวอร์พูลก็แพ้เชลซีไป ศูนย์สอง ในเกมนั้น โดนเดมบาบาฉก ปีที่เจอหลาดลื่นล้มอ่ะนะครับ อ่ะ น่าจะจำกันได้ พอมาตอนนี้ล่าสุด นักข่าวสัมภาษณ์เจอร์เก้นคล็อปแหละนะครับ เจอร์เก้นคล็อปเขาบอกถึงความสำคัญ อ่ะ เขาบอกว่าลูกที่เฮนเดอร์สันยิงได้เนี่ย อันนี้เจอร์เก้นคล็อปพูดแล้วนะครับ ลูกที่เฮนเดอร์สันยิงได้เนี่ยมันสำคัญกับเรา แล้วก็สำคัญกับเฮนเดอร์สันมากๆ เฮนเดอร์สันเป็นผู้เล่นที่ fantastic นะครับ เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เขาสมควรได้รับความชื่นชมแบบนี้แหละนะครับ แต่ที่ผ่านมาเฮนเดอร์สันอาจจะไม่ค่อยได้รับความชื่นชมสักเท่าไหร่ ในมุมของเจอร์เก้นคล็อปเจอร์เก้นคล็อปบอกว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม เป็นผู้นำ he is our skipper นะครับ เป็นผู้นำของทีม he is a fantastic character มี character ที่มหัศจรรย์ if ถ้าเกิดว่าเขาบอก if I had a write a book เนี่ย ถ้าเกิดว่าให้ผมไปเขียนหนังสือถึงเฮนเดอร์สันเนี่ย ถึงเฮนโดเนี่ย ผมคงเขียนได้ ห้าร้อย เพจ เอาแยะ แกไม่รู้แกเป็นโรคอะไรกับ ห้าร้อย นะ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ย แกคงติดแหละ เป็นคำติดปากแก ผมคงเขียนหนังสือเกี่ยวกับเฮนเดอร์สันได้ ห้าร้อย หน้า ดังนั้น so ดังนั้น เขาบอกว่าผมค่อนข้าง happy มากๆ กับเฮนเดอร์สัน เพราะว่างานปัจจุบันที่เฮนเดอร์สันทำอยู่นี้ นี่คืองานที่ยากที่สุดในรอบ ห้าร้อย ปีอย่างที่ขึ้นไว้บนพาดหัวนะครับ เพราะว่าการที่คุณจะมาก้าวขึ้นมาแทนสตีเวนเจอราร์ดอ่ะ มันคืองานที่ยากที่สุด ยากที่สุดในรอบ ห้าร้อย ปี ในจิตใจของผู้คน ถ้าเกิดว่าคุณก้าวขึ้นมาแทนสตีเวนเจอราร์ดและคุณทำไม่ได้อย่างที่สตีเวนเจอราร์ดทำเนี่ย if it's not Stevie then it's not good enough ยังไงคุณก็ไม่มีทางดีพอ ตราบใดก็ตามเฮนเดอร์สันทำไม่ได้อย่างที่เจอราร์ดทำแบกทีมไม่ได้ขนาดอย่างที่เจอราร์ดทำผู้คนก็จะมองว่ายังไงก็ตามเฮนเดอร์สันดีไม่พออยู่ดี นั่นคือสิ่งที่งานที่เฮนเดอร์สันแบกรับอยู่ นี่คือสิ่งที่เจนคล็อปบอกนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้เฮนเดอร์สันรู้ดีว่าแบกรับความกดดันขนาดไหน ไม่ใช่ว่าเฮนเดอร์สันไม่ทราบนะครับ ที่แฟนบอลเฝ้ากร่นด่าเฝ้าแบบ บอกว่าดีคุณดีไม่พออะไรอย่างเงี้ยเฮนเดอร์สันรู้ดี แต่เฮนเดอร์สันก็ยังแบกรับในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ทุ่มเทเพื่อทีมนะครับ แล้วเจนคล็อปก็ยืนยันว่า he is a very important part of the team เฮนเดอร์สันยังคงเป็นผู้เล่นที่สำคัญต่อทีมนะครับนะแล้วก็เรื่องของตำแหน่งการเล่นขอไหนๆอ่านเรื่องนี้แล้ว ขอพูดนิดนึงแล้วกันนะครับ เจนคล็อปเขาบอกว่า ขออภัยนะมันมันคัดจมูก ผมขออภัยก่อนนะ อ่ะ ต่อ เขาบอกว่า เขาเห็นเฮนเดอร์สันมามากมายนะครับ เจเจนเขาบอกว่าวันแรกตั้งแต่วันวินาทีแรกที่เขาก้าวมาคุมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นน่ะเฮนเดอร์สันไม่ได้เล่นตำแหน่งนี้เฮนเดอร์สันเล่น box to box นะครับ แต่ว่าเขาเข้าไปขอเฮนเดอร์สันเข้าไปบอกเฮ้ยเฮนโด นายเปลี่ยนมาเล่นตำแหน่งเบอร์หกได้ไหมเบอร์หกคือตำแหน่ง holding midfield หรือว่า midfield ตัวรับที่เล่นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยที่ที่ไม่ใช่เกมล่าสุดนะ เกมล่าสุดกลับไปเล่น box to box อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเกมที่มันผ่านมาตลอดแบบ สองสาม ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่ที่เล่นเล่น number six ก็คือกองกลางตัวรับหรือว่า holding midfield เขาบอกว่าเพราะว่ามันจะช่วยเราได้ ถ้าคุณเล่นได้หลายตำแหน่งคุณปรับไปเล่นได้ไหมเฮนเดอร์สันก็ได้เจ้านาย ให้ผมเล่นผมก็เล่น แล้วก็เล่นเรื่อยมาเล่นแทบจะต่อเนื่องด้วย แล้วเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เจนคล็อปบอกเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยช่วงนี้บางทีคุณอาจจะต้องกลับไปเล่น number six อ่า number แปดบ้างก็คือคุณอาจจะต้องกลับไปเล่น box to box บ้าง อีกครั้งหนึ่งกลับไปเล่นตำแหน่งเก่า แล้วก็เกมล่าสุดอย่างที่เห็นว่าเล่นได้ แล้วก็มีส่วนสำคัญในการลงมาพลิกเกมทำให้กลับมาชนะได้ แต่เจนคล็อปก็บอกไปแล้วบอกกับเฮนโดไปแล้วว่าเฮ้ยแต่การที่คุณเปลี่ยนมาเล่นเป็น box to box ในรอบนี้มันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ได้กลับไปเล่น number six อีกทีนึงนะยังไงก็ตาม คุณก็คงจะต้องมีบางเกมที่คุณเล่น number six บางเกมที่คุณเล่น number eight มันคือหน้าที่ที่ตอนนี้คุณเล่นได้สองตำแหน่ง แล้วแต่แท็กติก แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่เกมนะครับ หลังจากนี้ผมเชื่อว่าอยู่ที่เจอร์เกนคล็อปแล้ว จะส่งเฮนเดอร์สัน จะส่งฟาบินโย จะส่งเล่นด้วยกัน หรือลงเล่นไม่ด้วยกัน หรือว่าจะใครลงเล่นก็ตาม เจนคล็อปเป็นคนเลือกแหละเขาคงต้องดูว่าเจอคู่แข่งเป็นใครสภาพร่างกายนักเตะความอ่อนล้าของขาแข้งขาเป็นอย่างไร เขาคงพิจารณาส่งลงไป ส่งลงไปบางทีมันอาจจะไม่ work ก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนออกมาเอาคนที่อยู่มานั่งสำรองลงมาแทนเปลี่ยนเกมให้ได้ นี่คืองานที่เจอร์เกนคล็อป ต้องทำนะครับแล้วเราเป็น เราเป็นแค่คนดูเป็นแฟนบอลเนี่ยบางทีเราไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วเลือกใครในแต่ละเกมใครมันดีกว่านะครับบางทีเลือกไปเจอร์เกนคล็อปอาจจะผิดพลาดก็ได้เพราะเจอร์เกนคล็อปก็เป็นมนุษย์ มนุษย์ทุกคนก่อความผิดพลาดได้แต่ ก่อความผิดพลาดก็สามารถเปลี่ยนเกมได้ จัดตัวสิบเอ็ดตัวจริงไม่ดีสามารถเปลี่ยนเกมได้เหมือนกันนะครับ นะ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับปอร์โต้เจนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้นักเตะได้ เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะเจอปอร์โต้วันที่สิบใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเขาบอกว่าให้นักเตะได้พักฟื้นก่อน พักฟื้นก่อนเพราะว่าตอนนี้ เตะถี่เหลือเกิน สามสี่ วันเตะที สามสี่ วันเตะทีนะครับแล้วเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยวันที่สิบใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะเจอเจอปอร์โต้เนี่ยก็พักอีกแค่ไม่กี่วันเนี่ยนักเตะต้องฟื้นตัวกันแบบหนักๆเลยนะครับ นะ โอเค เอ่อ ผมเอาสั้นๆแล้วกันนะครับตอนนี้ดูเวลาแล้วเริ่มเริ่มจะเกินแล้วนะครับพูดเยอะไปหน่อยขอไปอ่าคาราเกอร์เขาก็บอกว่า เขาชมเมื่อวานเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวนะกับการส่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมานะครับเขาบอกว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยเมื่อวานลงมามันทำให้ tempo ของลิเวอร์พูลเปลี่ยน นะครับการ pressing ดีขึ้นตอนแรก หาบอลไม่เจอเพราะว่าการ pressing มันดู slow ไปเกมมันดูอืดการ pressing ดู slow พอเปลี่ยนเอาเฮนเดอร์สันลงมาการ pressing มันดูดีขึ้นขณะที่การเอามิลเนอร์ลงมาแทนอาร์โนผู้คนคงแปลกใจเหมือนกันอันนี้เจมี่คาราเกอร์บอกนะแปลกใจเหมือนกันเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเทนอาร์โนสร้างสรรค์โอกาสได้ดีนี่เอาอาร์โนออกทำไมแต่ว่าพอมิลเนอร์ลงมา คาราเกอร์บอกว่าอ่ะมันก็ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างว่ามิลเนอร์ลงมา มันทำให้ไอเกมบุกฝั่ง ฝั่งซ้ายของ ซ้ายของเซาท์แฮมป์ตันก็คือฝั่งขวาของเราถูกไหมครับ เกมบุกของเซาท์แฮมป์ตันมันดูมันดูหายไป ก็คือ ลงมาแล้วก็ดูดีขึ้นนั่นเองนะดังนั้นเขาก็แบบเมื่อวานนี้เขาก็ชื่นชมว่าโอ้โหเจนเขาตัดสินใจเปลี่ยนสถานการณ์ได้ถูกต้องจริงๆมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คือคุณต้องเอา senior ลงมาคุมสถานการณ์แล้วแล้วเอาลงมาสองคนก็เปลี่ยนเกมได้ตามสถานการณ์ มาที่แกรี่นีวิลบ้างเมื่อวานเนี้ยพอหลังเกมอันนี้คือหลังเกมเห็นไหมครับแกรี่นีวิลกับเจมี่คาร์ราเกอร์เมื่อวานนี้อยู่ในสนามเลยนะเป็น presenter เป็นเป็น pundit ของ Sky Sports อะแล้วเขาก็ไปสัมภาษณ์สามคนเห็นไหมครับเห็นไหมแกรี่นีวิลถือไมค์สัมภาษณ์สามคนเลยนะซาร่าฟานไดแล้วก็เฮนเดอร์สันนะมันมีมุกที่เล่นกันอันนี้ขำๆนะครับนะ คือแกรี่ เนวิลบอกว่าไอตอนจบเกมอะตอนแรกเฮนเดอร์สันเดินมาหาแกรี่ เนวิลเลย แล้วก็แอบแซวแอบแซวขำๆใส่แกรี่ เนวิลเลยว่าเอ้ยคุณดูไม่ค่อย happy เลยนะ พวกเราชนะเนี่ยนะครับ <laughs> เนี่ยแกรี่ เนวิลเผยพูดให้ฟังเลยแล้วเขาก็ขำกันใหญ่เลยเห็นไหมครับนะ แล้วแกรี่ เนวิลก็ตอบกับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันไปว่าเฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไง ผมไม่ใช่จอร์แดนนะเออแกก็เล่นมุกกันขำๆนะเป็นแบบคนอังกฤษเหมือนกันแล้วก็แอบมีแซะๆขำๆเพราะว่าก็รู้ไงว่าแกรี่ เนวิลเนี่ยเป็นแฟนแมนยูไนเต็ดนะครับ นะ ส่วนแกรี่ เนวิลเขาก็บอกว่าเอ้ยผมไม่ได้ ผมไม่ได้มีทีมเชียร์นะว่าปีนี้ผมจะเชียร์แมนซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลผมไม่ได้มีทีมในใจหรอกว่าใครจะชนะ แต่ว่าไอ้เกมเนี้ย แต่ว่าถ้าถามว่าลิเวอร์พูลจะชนะไหมเนี่ยมัน มันก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่รู้ก็ต้องรอลุ้นกันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจบฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ โดยส่วนตัว แกรี่ เนวิลเขาชื่นชมใน character ของทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ด้วยนะครับอืม การโหวตนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี พี เอฟ เอ นะครับแน่นอนว่า ผู้โหวตก็คือนักเตะแต่ว่านักเตะลิเวอร์พูล ก็จะโหวตฟานไดไม่ได้นักเตะแมนซิตี้ก็จะโหวตราฮิมสเตอร์ลิงไม่ได้ซึ่งสองคนนี้เป็นตัวเต็งที่จะได้เป็นตัวเต็งเต็งหนึ่งเต็งสองอ่ะฟานไดเป็นเต็งหนึ่งสเตอร์ลิงเป็นเต็งสองแต่ถ้าโดยธรรมชาติแล้วถ้าเล่นแท็กติกกันนะครับนักเตะลิเวอร์พูลก็จะต้องไม่โหวตให้สเตอร์ลิงถูกไหมครับอาจจะต้องไปโหวตให้อาซาโหวตให้คนนู้นคนนี้คนนั้นเพื่อไม่ให้ตัวเต็งอันดับสองอย่างสเตอร์ลิงมีแต้มขึ้นมาจี้ฟานไดขณะเดียวกันแมนซิตี้ก็จะต้องไม่โหวตให้ฟานไดก็จะต้องไปโหวตให้คนอื่นแทนเพื่อไม่ให้ฟานไดได้แต่ รายงานจากเดลี่เมลเขาบอกว่านักเตะลิเวอร์พูล ปฏิเสธที่จะเล่นแท็กติกนี้ และอยากที่จะโหวตให้กับราฮิมสเตอร์ลิงครับ เอออันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะเป็นเป็นข่าวเป็นรายงานนะยังไม่มีอะไรยืนยันว่าจริงไม่จริง ก็รอติดตามดูนะครับว่านักเตะลิเวอร์พูลเขาพร้อมใจกันอยากจะโหวตให้กับเซอร์ลิงคงอาจจะหลายๆเรื่องด้วยเซอร์ลิงเนี่ยเขาเป็นผู้ที่ออกมา ต่อสู้กับ การเหยียดผิวด้วยนะครับอาจจะได้ใจด้วยนะอันนี้ ก็ยังไม่รู้ว่ามันเหตุผลมันจริงเท็จแค่ไหนนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากเพจไปด้วยนะครับเพจโคตรแอ็คทันข่าวลิเวอร์พูลตะเกียนะครับ เข้าไปกดไลค์กด see first กันได้นะครับ แล้วก็ ในช่องของผมโคตรแอ็คฝากกด subscribe กันด้วยใกล้จะ แปดหมื่น แล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาใกล้จะ แปดหมื่น แล้วนะครับกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยมีกระดิ่งด้านข้างตรงแถวๆนี้นะครับกระดิ่งเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเวลาอัพคลิปปุ๊บมันจะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้คุณก็จะ ไม่พลาดข่าวสารที่ผมจะอัปเดตในทุกๆวันพรีวิวไลฟ์สดก่อนเกมหลังเกมแล้วก็อาจจะมี สกู๊ปพิเศษอย่างเช่นอันนี้เจาะแท็กติกกองกลาง JK และเหตุดอกฟาบินโญในตอนที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบางทีก็จะมีมาให้ เพื่อนๆเหมือนกันก็ครบถ้วนเรื่องของลิเวอร์พูลนะครับมากดติดตามกันได้นะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ